เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ในช่วงสามวันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติงานเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ที่แยกราชประสงค์ซึ่งสถานการณ์โดยรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยมีรายละเอียดที่จะนำเรียนให้ทราบดังนี้ครับ สถานการณ์ในภาพรวมอยู่ในความเรียบร้อยซึ่งเจ้าหน้าที่และหน่วยงานด้านความมั่นคงทั้งทหารตำรวจและพลเรือนได้ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในดูแลในพื้นที่สำคัญสำคัญต่างๆอย่างต่อเนื่องสำหรับเหตุการณ์บริเวณสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นานา ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวานนี้ยังคงเป็นเพียงการก่อกวนหวังให้เกิดความสับสนและตื่นตระหนกเท่านั้นครับ เรื่องการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในส่วนของผู้ที่เสียชีวิตจำนวน ยี่สิบ รายได้มีการติดต่อญาติเพื่อให้มายื่นเอกสารหลักฐานแล้วจำนวน สิบหก ราย โดยมีการจ่ายเงินช่วยเหลือแล้วจำนวน เก้า ราย สำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บได้ติดต่อมายื่นเอกสารแล้วจำนวน เจ็ดสิบ ราย และได้มีการจ่ายเงินช่วยเหลือไปบางส่วนแล้วครับ สำหรับการรักษาพยาบาลข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาสาธารณภัยด้านการแพทย์และสาธารณสุข ยอดผู้ได้รับบาดเจ็บเมื่อช่วงเช้าวันนี้ มีการออกจากโรงพยาบาลแล้วจำนวน ห้าสิบหก ราย คงเหลือรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลต่างๆจำนวน หกสิบเจ็ด ราย สำหรับผู้ที่เสียชีวิตได้มีการพิสูจน์อัตลักษณ์แล้วเป็นส่วนใหญ่ เหลือเพียงสองรายที่อยู่ระหว่างการดำเนินการดังนั้นจึงขอความร่วมมือให้ผู้ที่สงสัยว่าจะเป็นญาติของตนเองให้ติดต่อกับโรงพยาบาลตำรวจเพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ ในส่วนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ด้านการสืบสวนคดีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสืบสวนและสอบพยานบุคคลพยานแวดล้อมต่างๆทั้งในส่วนของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและผู้ที่เห็นเหตุการณ์จึงสามารถนำไปสู่การออกหมายจับผู้ต้องสงสัยตามที่ปรากฏในภาพข่าวทั่วไปแล้ว และสามารถสรุปในชั้นต้นว่าเหตุดังกล่าวมีการดำเนินการอย่างเป็นขบวนการ สำหรับด้านการข่าวหน่วยงานด้านความมั่นคง ยังคงได้รับความร่วมมือจากหน่วยข่าวของมิตรประเทศ ซึ่งมีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันในชั้นต้นว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่น่าเชื่อมโยงกับกลุ่มก่อการร้ายสากล และเห็นว่าเป้าหมายของกลุ่มก่อเหตุ ไม่ได้มุ่งกระทำต่อนักท่องเที่ยวชาวจีนโดยตรง เนื่องจากมีบุคคลสัญชาติอื่น ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน ทางคณะรักษาความสงบแห่งชาติต้องขอขอบคุณประชาชนชาวไทย ที่ได้ร่วมกันแสดงออกถึงความมีน้ำใจและการเป็นเจ้าบ้านที่ดี เช่นการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บณจุดเกิดเหตุ การช่วยเหลือของผู้ขับขี่รถจักรยานรถจักรยานยนต์รับจ้าง การร่วมบริจาคโลหิตให้กับโรงพยาบาลต่างๆและการให้กำลังใจและร่วมไว้อาลัยแก่ญาติและครอบครัวผู้เสียชีวิตซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ ถือถือเป็นสิ่งจำเป็นที่ทำให้เห็นว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคนไทยและประเทศไทยไม่เคยปล่อยปละละเลยหรือทอดทิ้ง ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนชาติใดหรือศาสนาใดอย่างไรก็ตาม เพื่อให้สามารถติดตามผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้นั้น จึงขอความร่วมมือประชาชนหากพบเบาะแสหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมของผู้ต้องสงสัยตามหมายจับ ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทันที และขอให้แจ้งให้ทราบว่า เจ้าหน้าที่จะเพิ่มระดับต่อการบังคับใช้กฎหมายต่อผู้ที่เผยแพร่ข้อมูลทางสื่อสังคมออนไลน์ และผู้ที่ออกมาสร้างเหตุก่อกวน จนทำให้สังคมเกิดความสับสนหรือตื่นตระหนกอย่างจริงจังให้มากยิ่งขึ้น
Summary of the situation in the past twenty-four hours. The overall situation has remained stable. However, relevant officials and security agencies, including the armed forces, the police, and civil servants have continued to work together to ensure safety for the general public and important premises. As for the incident near the Nana B T S station yesterday afternoon, no explosive was found, and the incident was aimed to create confusion and panic in society. Assistance for the injured and the deceased. The government has been able to contact sixteen families of the deceased to submit relevant documents needed for compensation. Among those, nine families have received a compensation. As for the injured, seventy people have been contacted to submit relevant documents. Some of those have received compensation. Treatment for the injured. According to the Ministry of Public Health as of today morning, fifty-six of those injured have left hospital, leaving the total number of remaining patients to sixty-seven. Most of the deceased have had their identity verified. Two of those are still under the verification process. Therefore, we would like to kindly ask those who may be the relatives of the deceased to contact police hospital at the earliest opportunity.
Procedures of officials. As for the legal investigation, police officials have investigated and interrogated witnesses, both those injured in the incident and eyewitnesses. This had led to the issue of an arrest warrant of the suspect seen in broadcasted news footage. Security agencies have collaborated with intelligence agencies from allied countries and have come to the same preliminary conclusion that the incident is unlikely to be linked to international terrorism and that Chinese tourists were not the direct target. Request for public cooperation. The N C P O would like to express our gratitude to the Thai people for being considerate of others and being gracious hosts. For example, assisting people who were injured at the scene, assistance provided by public motorcycle services, blood donation to various hospitals, and the sheer support and condolences provided to the victims and families of the deceased. All of this has shown that no matter what happens, the Thai people and government have never neglected or abandoned victims of such incidents, regardless of their nationality or religion. However, for the perpetrator to be apprehended quickly, we would like to ask the public to contact the police immediately if they have any clues or information regarding the suspect in the arrest warrant. Officials will also be increasing the level of legal enforcement on people sharing information on social media that are in violation of the law and on people inciting arrests, creating confusion and serious panic.